สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto currency กันนะครับผมในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดที่ผมอัปเดตทุกวันนะครับผมและเกิดขึ้นมานะครับผมณเวลานี้คือ กระดานเทรดนะครับผมที่เป็น Exchange เนี่ยอันดับสองของโลกได้แตกลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมตัวเขาแตกไปแล้วนะซึ่งการลงมาครั้งนี้นะครับผมก็คือเป็นการที่เรียกว่าล้มละลายบนตลาดที่มีความจำเป็นหมีนั่นเองนะครับผมก็คือว่า เอ่อการที่มันแตกขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีสภาพคล่องที่น้อยมากจนถึงแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำการสร้างเหรียญของมาตัวเองนะครับผมแล้วก็เปิดเทรดใช่ป่ะพอเปิดเทรดเสร็จแล้วร้อยปุ๊บใช่ป่ะเขาก็เอาเงินของไอ้เจ้าลูกค้าของเขานะครับผมมาเป็น back อะไรอย่างเงี้ยเออพอเสร็จแล้วทีเนี้ย ก็ปล่อยกู้พอปล่อยกู้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะปล่อยกู้ด้วยเหรียญของ ftx นะครับผมออกไปให้กับอ่าแลบของเขานะครับผมและเสร็จแล้วแลบเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป็น stable coin กลับมาสู่ของอ่าเจ้าตัวของตัว exchange นั่นเองแล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไปวนมาจนกระทั่ง มันติดลบเยอะมากแล้วก็ การเงินการคลังอะไรเงี้ยขอให้ซีซี่ช่วยซีซี่แบบกูไม่เอาแล้วกูกูเทแล้ว <laughs> เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าล้มละลายไปเลยนะครับผมแซมโดนด่าเละเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะครับผมในตอนนี้เนี่ยก็คือว่าตลาดเนี่ยจะถูกดั้มราคาลงอย่างรุนแรงเพราะอะไรเพราะว่า ทาง ftx เนี่ยจะต้องขายทรัพย์สินของตัวเองเนี่ย ทอดตลาดไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการบังคับขายทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะว่าการล้มละลายครั้งนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาแพลตฟอร์มเทรดดีๆนะครับผมก็ที่ Bitget ได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมมีประกาศจากทาง Bitget นะครับผม Bitget เนี่ยเขาได้บอกเลยนะผมว่าเอ้ยเชื่อมั่นเถอะเนี่ยเขาเป็นน้องใหม่นะครับผมในวงการคริปโตแล้วทีเนี้ยเขาได้ launch นะครับผมไอ้เจ้าตัวสองร้อยล้านดอลลาร์นะครับผมเพื่อ ปกป้องทรัพย์สินนะครับผมเพื่อความเชื่อมั่นแล้วก็โปร่งใสนะครับผมสำหรับ Bitget นั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าเขากำลังเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นดีๆนะครับผมของ Bitget เนี่ยเราจะได้ ทำงานร่วมกันนะครับผมได้เทรดด้วยกันนะครับผมแล้วก็ทาง Bitget เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจด้วยนั่นเองน่าประมาณนี้นะครับผมก็คือว่า Bitget เนี่ยเขาเขาทำทุกอย่างโปร่งใสนะครับผมสามารถตรวจสอบได้แล้วก็ มีความน่าเชื่อถือสูงด้วยนะครับผมถึงเขาจะเป็นน้องใหม่นะครับผมก็มี volume trade ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมอ่ะโอเคก็ใครที่อยากสนใจนะครับผมก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับผมเนี่ยข้างๆตรงนี้ได้เลยเนี่ยขึ้นตลอดเลยนะครับผมเราดู Bitcoin กันบ้างนะครับผมซึ่ง Bitcoin เนี่ยช่วงนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่ามันก็ยังยับยับกันอยู่นะครับผมอ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรคุยมากนะครับผมนอกจากว่าถ้า time frame week เนี่ยหยุดเพียงแค่นี้นะครับผมมันจะเกิด bullish divergence เหมือนเดิมนะครับผมสั่งอ่าสิ่งที่ผมพูดมาตลอดนะครับผมอ่ามีโอกาสที่จะมีการพักตัวตรงนี้นั่นเองนะผมแต่ว่าการ dump ของตลาดเนี่ย ftx เนี่ยมันก็มีผลนะครับผมเดี๋ยว ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะผมเดี๋ยวมันก็ฟื้นๆแถวๆนี้แหละเออเนี่ยรอพักก่อนนะครับผมแล้วก็รอดูจังหวะดีกว่านะครับผมในช่วงนี้ก็คือถ้าเกิดใครจะเก็บของนะก็ค่อยๆเก็บกันนะครับผมอย่าแบบตะบี้ตะบันเก็บช่วงนี้นะครับผมใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะรอให้แบบทุกอย่างมันคลี่คลายก่อนนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากส่วนทางด้านของ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยลงยับยับเลยนะครับผมลงยับเลยแสดงว่าอะไรแสดงว่าหุ้นเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเห็นไหม พอมันพุ่งขึ้นมานะครับผมเพราะว่า ค่า ซี พี ไอ อะไรพวกนี้นะผม มันค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นแล้วยังไงต่ออ่าความค่าแข็งแรงของดอลลาร์สหรัฐมันก็เลยร่วงลงมานะผมคนก็เริ่มเอาเงินเนี่ยไปลงทุน ลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ดูทาง stable coin นะครับผม stable coin ตอนนี้นะก็ ได้ผลกระทบจากไอ้เจ้าตัวของอ่า ftx นะครับผมก็เลยแบบพุ่งขึ้นเพราะว่าคนเก็บอ่าดอลลาร์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะผมแต่ว่าทีเนี้ย ไอ้ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมก็ที่เป็น ยู เอส ดี ที เนี่ย มันมีความน่ากังวลเรื่องของอ่าสภาพคล่องของมันอยู่นะครับผมซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมก็คือว่าพอมันมีการ dump ราคาของตลาดแบบรัวๆนะครับผมก็มีเรื่องของแบบอ่ามันร่วงลงมานะครับผมก็คือคนเนี่ย มันลงมาถึงประมาณสักเอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ใช่ไหมแล้วก็มีการ พุ่งกลับขึ้นไปนะครับผมก็ยังไม่หลุด peg นะยังไม่หลุด peg ใจเย็นๆนะครับผมตอนนี้คือน่าจะ เตรียมรับสภาพคล่องอยู่นะครับผมก็คือว่าตอนเนี้ย Tether ตอนเนี้ยมันก็ มีข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็คือเรื่องของกฎหมายนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ใครที่ติดตามอยู่ตรงนี้นะผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะผมอันนี้ผมยังไม่ชัวร์อะไรมากนะผมแต่ว่าทีเนี้ยเรื่องของการ dump ราคาตลาดเนี่ยคนทำมันทำให้คนเนี่ย panic แล้วก็เข้ามาหยิบเจ้าตัวของ ยู เอส ดี ที กันเยอะมากเลยนะผมจนทำให้แบบมันหลุดมาสักพักหนึ่งนะผมถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์เรื่องของ ยู เอส ดี ที นะผมก็เปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ซี ได้นะครับผมก็คือกลับไปเป็น ยู เอส ดี ซี ซะนะเออประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ ตลาดในตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนเรื่องของอ่าทรอนนั่นเองนะครับผมอ่าทรอนรักษาสภาพอ่าได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมอยู่พอสมควรนะผมคนอื่นเขาแบบลงไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ลงมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองใช่ไหมอ่าลงมาถึงประมาณสักอ่าช่วงเท่าไหร่เอ่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเอ่อ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือ <laughs> ถ้าดูเทียบกับโซลาร่านะครับผมโซลาร่าเนี่ยก็โอ้ยับอยู่พอสมควรนะครับผมเนี่ยก็ลงมากี่เนี่ยเท่าไหร่วะเนี่ย ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือน่ากลัวเหมือนกันนะครับผมก็เป็นผลกระทบจากอ่า ftx เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยอ่าเรื่องของโซลาร่านะครับผมก็ก็ยังอยากจะให้แบบอ่า ดี ซี เอ เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเจ้าของกับแซมเนี่ยมันคนละคนกันนะครับผมก็ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันโอเคปะส่วนเรื่องของกาล่านี่ก็ยังแบบอ่ามีการกลับเข้ามาที่เดิมได้นะครับผมแต่ว่าแบบมันก็ยังหวั่นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันหลุดเส้นตรงนี้มาแล้วอ่ะมันก็ทำให้ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันกลับเข้าไปไม่ได้นะผมก็อาจจะเป็นแบบเอ่อมีอีกขาหนึ่งลงมานั่นเองนะผมก็ลงแถวๆนี้แหละแต่ว่าผมก็มองเรื่องของอ่าการ rejection ของมันบ่อยๆนะผมที่ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็มีการ rejection เรื่อยๆนะครับผมก็หนึ่งชั่วโมงก็มีเหมือนกันนะเนี่ยเห็นป่ะก็คือเวลามันลงมาข้างล่างสุดอะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละมันก็กลับขึ้นมาข้างบนได้นะครับผมก็ดังนั้นเนี่ยไอ้กาล่าเนี่ยผมก็มองว่าก็ยังน่าเก็บอยู่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยรอเก็บ ตอนที่มันสถานการณ์ปกติดีกว่านะครับผมประมาณนั้นนะโอเควันนี้ก็พูดคุยเรื่องของภาพรวมนะครับผมก็ยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะผมเพราะว่าตลาดตอนนี้เนี่ยมันก็ยังแบบลูกผีลูกคนอยู่นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็รอเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ